ความรักเรา กับพระเอกช่องมาก
ความรักก็เหมือนซีรีส์เลยฮะวุ่นวายฮะ วุ่นวายมันจะมีหลายคนได้ไงคนเรารักใครได้แค่คนเดียว
ช่องมากสีที่มาที่ไป
แหล่งข่าวมาจากไหน ปิดท้ายครัวใช่ไหม มดดำคชาภาอีกแล้วใช่ไหมไม่มีอะไรครับก็เรื่อยๆ
ตรงนี้นิดนึงตรงนี้นิดนึง เราไม่มีพิรุธ
สงสารน้องเขา
น้องเขาเป็นใครอ่ะ
เพราะเป็นรุ่นน้องเหรอฮะ
อ้าว อ้าวกูหลุดเอง ไม่แต่ตัวตูมอ่ะคือจากอดีตนะครับตูมแฟนเก่าตูมแต่ละคนก็เป็นแบบอายุเยอะกว่าตูมหมดเลย ใช่ก็เลยแบบพอตอนนี้เรากลับมาโสดนะครับ เราก็เลยอยากจะแบบถ้าเกิดจะเปิดใจคุยอยากลองคุยกับเด็กดูบ้าง
หมายถึงว่าจะมีแฟน
ลองดูอยากลองคุยดูก่อนว่ามันจะรอดไหม
เอายัง
<laughs> ลองคุยใช่ไหมแหมอยากพาไปกินข้าวเหมือนกันนะคนนี้ โอเคครับก็จริงๆแล้วน้องๆทุกคนที่รู้จักน่ารักหมดทุกคนอยู่แล้วครับยังไม่อยากพูดเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องแบบมันเป็นเรื่องที่แบบมันไม่มีอะไรมันคือพี่น้องคุยกันครับพี่น้อง
มีลงรูป
บ้าแหมทุกคนตูมเวลาจะคุยกับใครตูมจะชัดเจนมากว่าเฮ้ยอันนี้ชอบแบบพี่น้องนะอันนี้พัฒนาได้มากกว่าพี่น้องนะ
แล้วคนนี้
อ๋อก็อุ้ยตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วครับใช่ตั้งแต่ก่อนโควิดแล้ว
ไปเจอกันได้ไงคะ
เนี่ยครับผมข้างนอกตามงานอะไรอย่างงี้แต่ว่าตูมจีบเขาก่อนนะฮะตูมจีบเขาก่อน ว่าไม่จะบอกว่าผู้ชายทุกคนในชีวิตตูมจะจีบก่อนหมดเลยตูมจะจีบก่อนหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยคือจะเลือกแบบเลือกคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แบบน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยสูงดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นเด็กที่ไม่งี่เง่าอะครับเป็นเด็กที่ไม่งี่เง่าเป็น
เขาผิวเข้มไหม
แล้วแต่การจัดแสงฮะ ก็อยากได้เขา ถูกต้องไหมอยากได้เขาแต่ถ้าเกิดมาพูด เขาอาจจะหนีไปก่อนก็ได้เพราะมันยังไม่ได้จุด process ที่คบกันแบบ 100% เลย
พี่ตูมแล้ว
เขาแบบเขาจะพูดทุกวันเลยแบบพี่ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆอะไรอย่างงี้ใช่
เลยว่าเราลุกหนัก
ไม่แตะเนื้อต้องตัวด้วยซ้ำ ถ้าเขาไม่เริ่มแตะก่อน
ไป
มันไม่ได้เกี่ยวกับใจง่ายหรอกครับมันเกี่ยวกับว่าตุมจะให้เกียรติน้องมากคือตุมรู้ว่าถ้าเกิดแบบมีข่าวหลุดออกมาว่าเป็นใคร ผลเสียมันไม่ได้เกิดกับตูมเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตูมเป็นอย่างนี้แต่ว่าผลเสียจะไปเกิดกับเขากับทางงานเขาครอบครัวเขาตูมไม่อยากให้มันเกิดวันนั้น
มันก็
ถ้าในอนาคตถ้าเกิดเราคุยกันแล้วแล้วเราคุยแล้วเราคิดว่ามันไปกันรอดเขาก็ต้องพร้อมที่จะเปิดเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่อยากคบแบบหลบๆซ่อนๆเหมือนกันอันนี้คือมันต้องแต่มันเพิ่งเริ่มเองพี่มันยังเพิ่งแบบโอ๊ยตอกต่อยแบบ puppy love อะไรอย่างงี้แบบเพิ่งเริ่มคุยเฉยๆ
ถึงขั้นไหนแล้วถึง
ถามนี้ส่วนตัวมากเลยฮะ พูดได้เหรอฮะมัน
อุ้ยเราอยากฟัง
ก็ไปมาหาสู่ได้ครับไปมาหาสู่ได้ใช้คำนี้ได้กินข้าวดูหนังฟังเพลงเต้นระบำอะไรไปตามเรื่องตามราวแต่ว่าจริงๆแล้วตุมมีคุยหลายคนอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าตุมก็คุยหลายคนไม่ใช่คุยแบบเป็นแบบจีบหลายคนคือเราจะเลือกไว้อยู่แล้วว่าคนนี้ถ้าเกิดเราจะเปิดใจรับใครคนนี้จะมาเป็นคนแรกๆถูกต้องไหมแต่เราก็แบบว่าเวลาไปไหนคือเราก็ยังสถานะโสดก็จีบได้ครับผมเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองอยู่แล้วเพราะเราก็ไม่รู้อนาคตว่ากับคนนี้จะรอดหรือเปล่าเราก็ต้องค่อนข้างระวังตัวเองด้วยเพราะว่าทุกครั้งที่เปิดพอมันไปไม่รอดก็ชาวเน็ตก็สมน้ำหน้าครับ ไม่เลยนะมีแต่เราละมั้ง คือตุ้มจริงๆตุ้มไม่ได้ตุ้มมีอะไรตุ้มบอกคือเวลาตุ้มคุยกับใครตุ้มจะคุยแบบเริ่มจากการเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนไปก่อนก็แบบว่าเนี่ยวันนี้ไปที่นี่นะมีคนมาจีบด้วยไง ถึงบ้าเขาบอกสบายเลยพี่ก็บอกว่าแหมจะไม่จีบยังไงพี่น่ารักขนาดนี้ ว่าสั่น
อุ้ย มดดำกับมดดำกับบุโกะว่าไง
ยังไม่เจอครับ พี่บุ๊กพี่มดก็สืบกันอยู่ครับเขายังไม่รู้ แต่ว่าเพื่อนที่สนิทสนิทอาจจะรู้ครับ
แล้วคิดว่าเราจะปิดไว้ได้นาน
ผมคิดว่าความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายความลับมันไม่มีในโลกหรอกวันที่เราเริ่มต้นคุยเราคิดว่าเราไม่เปิดหรอกสุดท้ายวันนี้พี่ๆดูสถานการณ์ตอนนี้สิฮะ <laughs> ไม่ต่อแล้วมันยังไงเราเป็นคนสาธารณะเรายอมรับอยู่แล้วเราไม่ได้โกรธเราเข้าใจพี่ๆก็ต้องอยากทำข่าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ตุ้มขอไว้นิดนึงแล้วกันว่าถ้าพร้อมเมื่อไหร่อ่ะตุ้มไม่ปิดแต่วันนี้มันยังไม่ใช่มันยังไม่ใช่ 100% ครับซุบซิบอะไรกันคะนักเรียน ครับผม
สรุปเพราะมันเจอรูปตั้งแต่เมื่อก่อนมันก็เป็นเงาดำนะ
อักษรย่อไม่ได้ เทสตูมดีทุกคนครับ หลอก อยากบอกนะน้ำขาเปียกมาตอนนี้คือ
อยู่หมอชิดปะคะอยู่หมอชิดปะ
<laughs> ที่นั่นก็โอเครถไม่ติดใกล้บ้านครับครับผม แม่ ตีความกันไปเองบอกเขาไปแล้วครับบอกเขาไปแล้วว่าเนี่ยวันหนึ่งก็ต้องเจอพี่ๆนักข่าวนะพี่ๆก็ต้องอยากแบบอยากรู้อยากแซวเพราะเราก็สนิทกับนักข่าวนักข่าวเขาก็เล่นกับเราเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติก็เหมือนเพื่อนในกลุ่มเรามีแฟนเราก็ต้องมึงกินใครอะอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติเราก็บอกน้องเขาอยู่แล้วน้องเขาโอเคครับไม่มีอะไร
น้องโอเค
น้องน่าจะโอเคมั้งครับน่าจะโอเคจนถึงตอนนี้แหละครับ แต่ฝากไว้บอกคือตูมไม่ได้ออกมาพูดก่อนนะคือมันมีคนมาถามเยอะมากหลายๆที่แล้วใช่แต่วันนี้สถานะของเรายังเป็นพี่น้องกันอยู่ถ้ามันพัฒนาเมื่อไหร่ตูมสัญญากับพี่ๆทุกคนครับตูมจะเป็นคนจูงมือเข้ามาพูดตรงนี้ครับ
ตื่นเต้นไหมกับการที่เราจะมีแฟนเด็กครั้งแรก
คือครั้งแรกในชีวิตเลยนะอันนี้บอกก่อนนะแฟนคนแรกก็อายุแบบ30กว่าคนที่2ก็30คนที่3ก็30อัพหมดเลยอ่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้
เลขสอง
20 ปลายหรือ20ต้น
20เท่าไหร่ต้นหรือกลางต้นหรือปลาย
ก็คือยังเด็กกว่าเราครับก็ยังเด็กกว่าเราเด็กกว่าเราเยอะครับเด็กกว่าเรา
13
เพราะมันทำให้เราแบบทำงานเหนื่อยๆมาพอได้คุยกับคนที่เขาแบบร่าเริงมันก็กระชุ่มกระชวยเฉยๆครับเอาเป็นว่าอัปเดตได้เท่านี้จริงๆครับผม
เอาไป